อ่ะสวัสดีครับ วันนี้มาในเครื่องแบบ มารับเจ้าตัวเล็กนะครับผมโน่น
สวัสดีครับ เช็คกับ
<laughs> เครื่องแบบนะครับผมลูกเสือ เลยไงมาเห็นมิ้มครับผมเจ้าตัวเล็กบอกน้ำดีเออหัวน้ำใหญ่ นี่
อืมได้กินนั้นน่ะ
นี่ครับผม มันจะมีน้ำไหมหนู
ต้องมีดิ
ฝนตกเพิ่งหยุดด้วย อ่ะเดี๋ยว ส่งมาทางพ่อหน่อย
ว้าว
<laughs>
นี่ครับ
สวัสดีครับ
เงียบ
หัวน้ำใหญ่ครับผมรังเล็กแต่หัวน้ำใหญ่นะครับผม
เงียบ
มิ้มพึ่งไม่ได้ออกขาเลยนะครับ ก็มาในเครื่องแบบเนาะ ลาเขามารับเจ้าตัวเล็กครับผมไหน
เงียบ
ไปเดี๋ยวให้เจ้าตัวเล็กตีครับผม ทำให้ดีน้ำน้ำเห็นน้ำไหมเนี่ย
เห็น
อ่ะไปลองดิ
เนี่ยวะ
มิ้มพึ่งยังไม่ได้ออกหานะครับผมติดทำงานอยู่นะครับเดี๋ยวก็ ว่าจะไป ออกหาดูนะครับผม ว่างๆนะครับผมว่า จะได้มิมได้พึ่งกันบ้างเปล่าไปรุ่นนั้นไม่ได้ ไม่ได้พึ่งเลยได้แต่มิมมากันนะครับ
โอ้น้ำรองเท้าเปียกหมดเลย
เฮ้อ มีน้ำไหมลูกถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเอามันมา แต่ตัวอ่อนมันน่ากินนะ แต่ก็อย่าไปเอามันเลย
โอ้ยน้ำมี
ฮะ ไม่มีก็ต้องไม่ต้องไปเอามันมาดูดู <laughs> กินเลยไง มันมีไหมล่ะ กินเลยไงอือหือฉีกกินกันลังเลยครับโอ้ยน้ำมีด้วย นู่นเจ้าตัวเล็กกินใหญ่เลยครับผม ไหนกินโชว์ดิกินโชว์ดิ <laughs>
พอ
พอไง
กอไหม
<laughs>
อือหือรองเท้า อืม
หมดเลยเปียกหมดเลย
หวานชื่นใจ
คุ้มไหมเนี่ย
เป็นอะไรหลุดดัก
คุ้มไหมเนี่ย
คุ้ม
อือหือ ไป
อืม
กลับบ้านเดี๋ยวจะไป ทำงานต่อ ใครอ่ะ อืมอืมอืม เดี๋ยวทะลึ่ง
ไม่ใช่เพื่อนหนูแล้วกัน
ใครอ่ะ รู้จักกันเปล่า
อืม
ไป เดี๋ยวไปเข้างานต่อโอ้ เฮ้ยน่าจะมีรังใหญ่เนาะ นู่นรถจอดอยู่นู่น โอ้กินแต่น้ำไป ตัวอ่อนเอาไว้ให้มันฟักใหม่ไงลูก
ก็เหมือนลุงพานนะ
<laughs>
แต่อันนี้กินจากคอน
กินจากคอนเลยไง ไปครับผม เดี๋ยวจะไปที่ทำงานต่อนะครับผมเดี๋ยว เปียกไหมเนี่ย เปียกไหม นี่รอยเขาปักเบ็ดมั้งเนี่ย เนี่ยครับผมรอยเขาปักเบ็ด
สงสัย เออ ใช่
โอ้ใช่จริงๆเนี่ยเนี่ยมี ป่องเยอะเลย ปักเบ็ดแล้วดักปลาไหล
ปักเบส
<laughs> ไปครับ สวัสดีครับผม
เนี่ยทีทีเลย
ไปดู
เดี๋ยวครับ
<laughs> ทำคลิปสั้นๆครับผม ไม่มีคลิปลง ไปครับ